ครับสวัสดีครับผมนายวิชัย เผิ่งจันดานะครับเป็น สมาชิกเครือข่ายโคกหนองนาของอำเภอนาดูน ซึ่งพื้นที่หม่องนี้นะครับตั้งอยู่ บ้านดงน้อยหมู่ที่4นะครับตำบลพระธาตุอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ซึ่ง ผมเองนะครับได้รับงบประมาณ จากกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเมื่อปี 2564 นะครับ เหตุผลที่ เขาร่วมโครงการก็คือแต่ก่อนนี่ผมก็เฮ็ดเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9อยู่แล้วแต่ว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่าพื้นที่หม่องนี้เป็นพื้นที่ มีหมู่เรืออยู่ข้างล่างนะครับบ่สามารถที่สินำน้ำข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาใช้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเฮ็ดการเกษตรแบบขาดขาดเขินๆนะครับที่ มีน้ำไว้ถ้าใช้ก็บ่มุมปีนะครับก็เลยพอดีโครงการนี้เพิ่นมี หลายสิ่งหลายอย่างที่มันสามารถตอบโจทย์เรื่องของการเฮ็ดเกษตรได้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับเข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะเพิ่นว่ามีงบในการที่สิขุดสระให้เกษตรกรนะครับซึ่งสามารถที่จัดเก็บไว้ในใช้ในหน้าแล้งได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนะครับ กิจกรรมนะครับที่เฮ็ดอยู่ในสวนนี้นะครับก็หลังจากที่อบรมมาแล้วก็ได้นำองค์ความรู้ที่โครงการเพิ่นได้ อบรมให้เฮานะครับได้มาใช้ประโยชน์ในแปลงจังยกตัวอย่างนะครับกิจกรรมอยู่ในนี้ผมสิเน้นกล้วยเป็นหลัก นะครับเพราะว่าเอากล้วยมาปลูกเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้พืชอื่นๆนะครับที่เฮาสิปลูกไว้ในพื้นที่ โคกหนองนาเฮานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมสิรักษาความชื้นด้วยการเฮ็ดห่มดินนะครับ ซึ่งการห่มดินนั่นหนึ่งก็คือสิเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดินอยู่ได้โดนและการที่สองสำคัญคือ การห่มดินนี่ต้นไม้สิเจริญเติบโตดีกว่าหม่องใดที่เฮาบ่ได้ห่มดินอันนี้มันมีกรณีที่เฮาทดสอบเรื่องแล้วและชัดเจนนะครับส่วน นอกจากนั้นนะครับเฮาสิปลูกพืชหลายอย่างของอยู่ของกินที่มีอยู่ในนี้นะครับโดยเฉพาะอันใดที่ เฮาจำเป็นต้องกินในแต่ละมื้อเฮาก็นำมาปลูกนะครับ พี่น้องเห็นสิมี ผักไทยมีฟักมีพริกเนาะนะครับแล้วก็บักฮุ่งส้มหมนี่นะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่เฮาใช้ดำรงชีวิตนะครับในชีวิตประจำวันเฮา ครับที่ผมได้นำเรียนว่าผมเฮ็ดกล้วยเป็นหลักนี่ก็คือว่ากล้วยมันมีประโยชน์หลายนะครับ สามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน นะครับว่าสิเป็น หน่อนะครับเป็น ต้นกล้วยใบกล้วย ผลของกล้วยนะครับเพื่อกล้วยปีกล้วยนะครับแม้แต่ใบตองนี่นะครับเขาก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ราคาที่สำคัญคือกล้วยที่ผมปลูกมันมีหลากหลายพันธุ์ ความตั้งหวังตั้งใจผมก็คือว่าหนึ่ง อยากสิรวบรวมสายพันธุ์กล้วยที่มีอยู่ให้มันมาอยู่นี่หลายๆนะครับเพื่อพี่น้องอยากมาเบิง ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็สิได้รู้ว่ากล้วยพันธุ์อันใดมันมีอายุเท่าใดมีคุณลักษณะอย่างใดมีประโยชน์อย่างใดแน่อันที่สองก็อยากสิต่อยอดนำผลผลิตของกล้วยนี่ ไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันมีมูลค่าหลายขึ้นจากการที่เราต้องมาขายกล้วยเป็นหวีนะครับขายกล้วยเป็นเครือ เฮาเฮ็ดจังไดเฮาสิเพิ่มมูลค่าให้กล้วยเหล่านั้นมีมูลค่าที่หลายขึ้นเพื่อ เพิ่มรายได้ให้กับเฮาในครอบครัวนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลหลักที่ผมบอกเรื่องกล้วยนะครับ มันสามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงของต้นไม้หลายๆอย่างได้นะครับเพราะว่ากล้วยมันสามารถดึงน้ำเก็บน้ำในหนาแล้งได้นะครับ อันนี้คือพันธุ์หอมทอง อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ทั้งข้างผมนี่เป็นกล้วยส้มกล้วยส้มนี่ก็คือมันสิใส่ใบ พี่น้องสิสังเกตบ้างว่าใบสิก้านสีใหญ่สียาว พี่น้องก็มาซื้อเอาไป เฮ็ดห่อส้มนะครับผู้เพิ่นที่เพิ่นคั่นส้มงัวส้มกล้วยขายนะครับเพิ่นก็มาติดต่อเอา นอกจากนั้นก็ไปโฮมบุญโฮมทานพี่น้องเป็นบุญเป็นทานเฮาก็ตัด ใบกล้วยไปโฮมบุญนำเพิ่นได้ก็ถือว่าเป็นผลาอานิสงส์ในการเฮ็ดเรื่องของโคกหนองนาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากเฮาสิเฮ็ดเรื่องกล้วยแล้วนะครับผมก็ สิเฮ็ดเรื่องพืชผักสวนครัวนะครับที่เฮาใช้ กินใช้อยากนะครับซึ่งเฮาก็สิแบ่งพื้นที่ออกมาประมาณนี้นะครับก็มีหลายอย่างบ่สิเป็นพริกเป็น บักนาวเป็นตะไคร้ นะครับบอกง่ายๆว่าของใดที่เฮากินนะครับเฮาก็ปลูกขึ้นมาเพื่อลด ค่าใช้จ่ายแล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารในครอบครัวในชุมชนเฮานำนะครับหลังจากที่เจ้าของกิน มันบ่หมดพี่น้องมานะครับก็เอาเป็นของฝากของต้อน นะครับถ้ามันหลายอีหลีก็จังค่อยได้ขายนะครับจังค่อยขายสู่พี่น้องไปนะครับ
แม่พระธรณีต้องตาย แผ่นดินที่ให้เราทำกิน สร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่น
ครับอันนี้คือคะน้าทองคำที่เฮาเฮ็ดตามโครงการนะครับก็สิมีพืชผักหลายอย่างที่เฮาปลูกไว้นะครับโดยแบ่งคะน้าออกให้มันเกิดรายได้ก็บ่สิเป็นบักเขือเป็นกล้วยเป็นข่าตะไคร้นะครับ ใบบักหูดนะครับแล้วก็ ของต่างๆที่มันสามารถที่สิ สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้นอกจากนั้นในสระเฮานะครับทางด้านนี้สิเป็นสระนะครับ ก็สิมีการเลี้ยงปลา นอกจากเก็บกักน้ำแล้วเขาก็สิเลี้ยงปลานะครับอยู่ฝั่งน้ำพุ่นอีกผมสิเฮ็ดแซนด์วิชนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม อาหารให้กับ ปลาแล้วก็กุ้งหอยนะครับอยู่ในสระเฮาซึ่งเป็นการลดต้นทุนแบบยั่งยืนบ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะครับใช้ของที่มีบ่สิเป็น หญ้าที่เราตัดในสวนแล้วก็ไปหมักนะครับให้มันเป็นอาหารปลาเพิ่นนะครับแล้วก็ลดรายจ่ายของเราได้นะครับ
เรามาช่วยกันคิดคืนชีวิตให้แผ่น
ครับนอกจากที่เฮาสิเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดบ่ได้นะครับเป็นอาหารของคนอีสานก็คือการเลี้ยงกบครับ ซุมื้อนี้เฮาก็ต้องเลี้ยงกินเองนะครับซุมื้อ กบค่อนข้างที่สิ บ่ใครมีแล้วก็เลยเลี้ยง อันดับแรกเลี้ยงเพื่อไว้ถ้ากินเองนะครับถ้ามันใหญ่ขึ้นมาหลาย มันก็สามารถสร้างเป็นรายได้นะครับเฮาก็เอาไปเฮ็ด ปิ้งขายตอนนี้ก็เป็นรายได้หลักของครอบครัว ส่วนหนึ่งนะครับอันที่สองก็เฮ็ดแปรรูปเป็นโกโหกบ นะครับอันเป็นกบทรงเครื่องประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ครอบครัวนะครับ พื้นที่ที่เฮาปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับเป็น ไม้5ระดับนะครับไม้3อย่างประโยชน์4อย่างซึ่งก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นไม้เศรษฐกิจก็ดีไม้สำหรับเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ มันสร้างพื้นที่สีเขียว แล้วก็สร้างอากาศบริสุทธิ์ให้เฮาแล้วก็คนในชุมชนนำนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถปลูกพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างผักหวานนี่แซมได้นะครับเพราะว่าผักหวานนี่หลีแล้วเพิ่นก็บ่ได้มักแสงแดดอย่างมากมายเพราะนั้นก็อยู่นำกันได้นะครับพี่น้องที่สังเกตว่าสิมีทั้งต้นกระเดานะครับมีทั้งต้นยางนะครับมีหลายอย่างนะครับ อาหารที่เกิดขึ้นจากโคก มันก็มีหลายอย่างว่าสิเป็นไข่มดแดงนะครับไข่มดแดงนี่ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมก็เอาเสื้อเห็ดมาฝังไว้นะครับก็คิดว่าในอนาคตก็น่าสิมี อาหารประเภทอาหารป่าประเภทเห็ดนะครับให้เฮาได้ เป็น ต้นทุนในเรื่องของการดำรงชีพในอนาคตนะครับ รายได้ของครอบครัวที่เฮ็ดโครงการโคกหนองนานะครับก็เกิดจากหลายๆทางนำกันนะครับบ่ว่าสิเป็นพืชผักสวนครัวที่เฮาปลูกไว้ยกตัวอย่างอย่างกล้วยก็ดี มะละกอนี่ก็ดีนะครับพริก นะครับแล้วก็พวก ผักแป้น ฝรั่งบักสีดาเฮาแล้วก็สิมีพืชผักอีกหลายอย่างที่เฮาปลูกแล้วบักเขียนะครับหมู่นี้เป็นรายได้ที่เข้าสู่ครัวเรือนเฮานอกจากที่เฮาเหลือกินแล้วแต่ที่สำคัญอีหลีก็คือมันสามารถสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครอบครัวเฮาให้ชุมชนเฮาแม้นว่าสิเกิดวิกฤตอิหยังก็แล้วแต่ขึ้นนะครับเฮาก็สามารถอยู่ได้โดยที่บ่เดือดร้อนนะครับบ่จำเป็นต้องแล่นหาเงิน มาซื้อกินแต่ของกินที่เฮามีอยู่มันก็มีเพียงพออยู่แล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นปูปลาหอยกุ้งมันนะครับบ่ต้องไปหาทางอื่นบ่ต้องตกเงินเฮาไปซื้อของเพิ่นนะครับ
ดิน อาหารธรรมชาติหมดไป พื้นดินก็ไม่เป็นพื้นดิน ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบที่ไรไม่รู้ว่าหินหรือดิน
ปัจจัยสำคัญที่สิเฮ็ดโครงการโคกหนองนาให้ประสบความสำเร็จก็คือ อันดับแรกต้องมีใจมักก่อนนะครับในการที่สิเฮ็ดเรื่องของการเกษตรนะครับ อันที่สองก็คือเราต้องมีความเชื่อมั่นนะครับ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันสามารถที่สิเป็นเกราะกำบังในการดำรงชีวิตของเราได้นะครับอันที่สามก็คือ เฮ็ดแล้วต้องมีความสุขเฮ็ดแล้วต้องบ่ยากนะครับ แล้วก็คนในครอบครัวต้องร่วมมือร่วมใจเฮ็ดนำกันนะครับแทนที่เฮาสิไป เอาเงินไปซื้อเพิ่นนะครับพอเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วนะครับเฮาก็เกิดอาหารเกิดรายได้ตามมาอีกนะครับพี่น้องได้ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว พี่น้องสิรู้สึกว่าการเฮ็ดเกษตรแบบนี้มีความสุขนะครับแล้วก็ มีแต่อยากเฮ็ดต่อยอดไปเรื่อยทั้งผมนี่บ่อยากเข้าบ้านเลยนะครับอยู่นี่ แต่ว่าด้วยภารกิจก็ต้องไปทางอื่นคือกันนะครับเฮาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการที่สิมาเฮ็ดสวนของเฮานะครับ
ไถนา ใช้ภูมิ
ครับสำหรับเป้าหมายในการเฮ็ดโครงการโคกหนองนาของผมเองอีหลีแล้ว ผมอยากเป็นอีกหม่องหนึ่งนะครับที่เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโคกหนองนาให้ได้ เพื่อหยังเพื่อหนึ่งนะครับ อยากสิเผยแพร่สิ่งที่เจ้าของมีอยู่นะครับให้บุคคลภายนอกแล้วก็พี่น้องรวมไปถึงลูกหลานเยาวชนได้มาสัมผัสนะครับ เพื่อ สืบทอดแล้วก็มีการถ่ายทอดนำนะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราเฮ็ดแนวนี้นะครับ มันสิเป็นเครือข่ายในการเฮ็ด เกษตรเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารที่เฮาสิบูรณาการร่วมกันนะครับและที่สำคัญก็คืออยากสิเป็นหม่องที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับอีกหลาย ๆ ท่านนะครับเฮาอาจสิเติมเต็มซึ่งกันและกันเพื่อ ความสำเร็จของโครงการโคกหนองนาครับ
ว่าแม่พระธรณี เรียกว่าแม่พระธร